ทานแล้วกันนะครับขอทานครับ อ้าว ทักทาย กันเสียก่อนจึงเอ่ยสุนทรเป็นเพลงขอทาน ขอบคุณครับท่านรัฐมนตรีทุกกระทรวงที่มาวันนี้ใจดีกันทั้งนั้น เพลงขอทานและพื้นบ้านของไทย มีมาหลายสมัย ตั้งแต่โบราณถ้าร้องผิดพลาดก็ขออภัย ถ้าดีเกินไป ขออภัยนะท่าน ถ้าลองไปแล้วมันไม่เข้าท่าก็คิดซะว่าไม่ได้ยินละกัน ไปไหนไปไหนก็ร้องให้หนูน้องได้รู้จะได้นำไปสู่ซึ่งการสืบสาน สนับสนุนเพลงพื้นบ้านท่านสนับสนุน พื้นบ้านไทยจะเดินทางไปไหนให้ปลอดภัยกันทั้งนั้นใครไม่สนับสนุนก็ไม่เป็นไร เดินทางไปไหนระวังเอาเองละกัน ขอบคุณทุก ขอบคุณมากๆช่วยผลักดัน ขอบคุณมากๆช่วยกันผลักช่วยกันดันเพลงพื้นบ้านของไทยเอ่ย ขอบคุณมากๆช่วยกันผลักช่วยกันดัน พื้นบ้านของไทยเอ่ย
สวยทุกคนเลยค่ะ วัฒนธรรมค่ะดิฉันขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยความร่วมมือในการขับเคลื่อนงานทางด้านวัฒนธรรมด้านการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านระหว่างกระทรวงวัฒนธรรมและกับกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะคะเมื่อกี้ดิฉันได้เอ่ยเข้าไปแล้วนะคะ ในการดำเนินงานของกระทรวงวัฒนธรรมเองค่ะมีกรอบแนวความคิดในการขับเคลื่อนงานประจำปี 2568 คือนโยบายในทั้ง 4 ด้านนะคะ 3 แนวทาง 2 รูปแบบเพื่อสู่ 1 เป้าหมายซึ่งในกระทรวงเราเองเนี่ยได้เรียกกันสั้นๆว่าแนวคิด 4 3 2 1 นะคะโดยการที่จะนำเอา 4 นโยบายหลักมาขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมนะคะโดยเราจะเน้นเอาทุนทางวัฒนธรรมระบบนิเวศโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจวัฒนธรรมทรัพยากรมนุษย์รวมไปถึงสินค้าทางด้านวัฒนธรรมเพื่อขับเคลื่อนไปสู่แนวปฏิบัติ 3 แนวทางค่ะในการที่เราจะใช้ทุนทางวัฒนธรรมเชื่อมโยงอุตสาหกรรมวัฒนธรรมกับอุตสาหกรรมอื่นนะคะการบูรณาการร่วมมือกับทุกภาคส่วนอย่างต่อเนื่องค่ะ
กรมส่งเสริมวัฒนธรรมท่านวราพันธ์ชัยชนะสิริรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมท่านชริดาสังทองเลขานุการกรม ท่านมงคลทิพย์รุ่งงามฤกษ์ผู้อำนวยการสถาบันวัฒนธรรมศึกษาขึ้นสู่ด้านบนเวทีนะคะอีกครั้งค่ะ
จะได้ไม่เห็นหน้าเรา
ก่อนนะครับนะครับ1 2 3ครับภาพครับ1 2 3พูดนะครับ
เรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยครับ